เฮ้ยดันมาตกงานตอนนี้ ไอ้เราก็คนมีค่าซะด้วย ทั้งค่าเช่าห้อง ค่าผ่อนรถ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเทอมลูก เดือนนี้จะรอดไหมเนี่ย เอายังไงดีเราเฮ้ยลองหากู้เงินออนไลน์ดูละกัน ว้าว ค้นหาก็เจอเลย อะไรนะ มันคืออะไรกันน่ะ โอ้โห เงินออนไลน์ดอกเบี้ยต่ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร อนุมัติเงินกู้เร็วทันใช้ สะดวกด้วย หรือว่าจะ ลองกู้เลย ไม่มีอะไรจะเสียหรอก นั่นสินะ เอาล่ะ ขอเอามาหมุนก่อนนะครับพี่
เดี๋ยวก่อนนาย จะกู้เงินทั้งทีอ่ะมั่นใจใช่ไหมว่าจะได้กู้เงินจริงอ่ะไม่ใช่กู้เงินทิปดู Tic Tac Tech ตอนนี้ก่อน แล้วมาตัดสินใจอีกครั้ง ว่าจะกู้เงินออนไลน์ดีไหม ไปดู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tic Tac Tech เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีกับผมข้าวต้นสมบูรณ์ที่จะพาทุกคนนะครับ ไปรู้จักเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน เพื่อที่ทุกคนจะได้ทันโลกอย่างอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยนะครับ สภาพเศรษฐกิจในประเทศไทยตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเจอกับปัญหาหนี้สินเพิ่มมากขึ้น การค้าการขายเนี่ยก็ไม่ค่อยดี หลายคนก็เจอกับปัญหาเงินฝืดเคือง จนต้องพึ่งกับแหล่งกู้เงินครับ และแน่นอนครับเทคโนโลยีเนี่ยก็ทำให้เรากู้เงินได้ง่ายขึ้น ไวขึ้นจากแหล่งกู้เงินออนไลน์นะครับ ซึ่งก็เป็นช่องทางให้มิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกลวงเราได้เช่นกัน ด้วยการทำแอปกู้เงินปลอมๆนะครับ แต่ดูน่าเชื่อถือ หรือบางครั้งเนี่ยก็ปลอมเป็นแหล่งกู้เงินที่มีอยู่จริง หลอกให้เราทำตามขั้นตอนต่างๆ แทนที่เราจะได้เงินก้อนโตจากการกู้เงินเนี่ยครับ เงินกลับถูกเชิดหายไป แล้วก็ได้หนี้ก้อนโตมาแทนครับ และที่สำคัญนะครับบางรายที่โดนหลอกเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับแต่เผอิญไปเห็น ad เห็นโฆษณาว่ากู้เงินง่ายไม่ต้องเช็คเครดิตบูโรวงเงินเยอะดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็เลยสนใจแล้วก็ไปกดกู้เงินซะงั้น แล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยมีประสบการณ์กู้เงินออนไลน์กันไหมได้เงินกันหรือเปล่าหรือกลายเป็นเสียเงินแทน
เจอ add เข้ามาเป็นตัวไลน์สนใจจะกู้วงเงินไหมง่ายไม่เช็คบูโรไม่เช็คเครดิตก็ตัดสินใจเลือกลงสมัครดูสักประมาณห้านาทีค่ะก็มีการตอบอนุมัติว่าคุณได้รับวงเงิน ห้าแสน บาทนะแต่ก็ขอเช็คเครดิตโดยการให้โอนเงินก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ คนจะกู้ตังค์ต้องไม่มีเงินเนาะแล้วเราจะเอาเงินไปให้เขาว่าจะกู้ทำไมอันนี้คือจุดหนึ่งที่ตัดสินใจก็ stop <laughs>
ไม่เคยเข้าไปกู้ครับ แต่เห็นตามแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มขายของเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากกู้นะให้ติดต่อไปที่ลิงก์นี้ให้จิ้ม แล้วก็ลิงก์พาไปที่โปรไฟล์ของใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วพอคลิกเข้าไปเสร็จเขาก็แค่ถามชื่ออะไรบัตรประชาชนเลข ผมเห็นว่าตรงนี้มันน่ากลัวแล้วก็เลยอ่ะไม่ไม่คุยต่อครับ
พี่ก็เห็นตามสื่อโซเชียลอย่างเงี้ยแหละเขาบอกว่าดอกเบี้ยน้อยผ่อนสบาย พอไปหารีวิวดูเสร็จ มีคนกู้นี่ เราก็เลยลองมั่ง เขาก็บอกว่าลูกค้าใหม่อ่ะให้วางเงินมัดจำสัก สิบเปอร์เซ็นต์จากเงินกู้ ก็เลยลองกู้สักประมาณหมื่นหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณพันหนึ่งอะค่ะ พอวางมัดจำไปเสร็จ เขาบอกว่ารอการดำเนินงานประมาณ สองสาม วัน จนรอประมาณหนึ่งอาทิตย์ ทักไปคราวนี้ เขาบอกเราไปแล้ว โดนแล้ว โดนแน่ๆคราวนี้เรา
แม้แหล่งเงินกู้ปลอมเนี่ยมันเข้าถึงง่ายจริงๆเลยนะครับแถมดอกเบี้ยเนี่ยก็ถูกเกินจริงด้วยไม่ได้การและเราต้องมาเสริมภูมิคุ้มกันให้รู้เท่าทันเงินกู้ออนไลน์ซะแล้วโดยการทำ Tech Challenge ทดสอบคนใกล้ตัวกันครับ
ในยุคที่ทุกอย่างเนี่ยเป็นดิจิตอลแล้วครับทันสมัยสะดวกสบายง่ายไปซะทั้งหมดครับการจะกู้เงินทั้งทีเนี่ยก็กู้ผ่านออนไลน์เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นทั้งจากแหล่งเงินทุนที่เชื่อถือได้และแหล่งเงินกู้ปลอมที่เป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพเนี่ยใช้ในการหลอกลวงด้วยวิธีสารพัดครับทั้งปลอมหน้าเว็บไซต์ให้เหมือนแหล่งเงินกู้ที่เขาน่าเชื่อถือได้จริงๆทำแอปพลิเคชันที่เป็นระบบการกู้ที่มีอยู่จริงเรียกได้ว่าโกงกันทุกวิถีทางครับสุดท้ายแล้วแทนที่จะได้เงินกลับมาก็กลายเป็นโดนหลอกให้เสียเงิน <laughs> ซะอย่างนั้น Tech Challenge วันนี้ครับเราจะชวนมาทดสอบการรู้เท่าทันภัยจากการกู้เงินออนไลน์ครับโดยมีอาสาสมัครหน้าม้าตัวจี๊ดของออฟฟิศเราเนี่ยแหละครับทำทีเดือดร้อนต้องการกู้เงินออนไลน์และขอคำปรึกษาจากเพื่อนร่วมงานให้ช่วยคิดวิเคราะห์แหล่งที่มาของการกู้เงินออนไลน์ว่าควรหรือไม่ควรกู้เพื่อความแนบเนียนครับทีมงานแอบซ่อนกล้องไว้ในจุดต่างๆเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์ครับมาดูกันว่างานนี้คนใกล้ตัวน้องจะมีภูมิคุ้มกันภัยเงินกู้ออนไลน์กันหรือเปล่าวันนี้ครับคนแรกที่น้องแพรวจะทดสอบในออฟฟิศก็คือพี่กระแตแม่บ้านคนสวยประจำออฟฟิศพี่กระแตกับน้องแพรวเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากครับมาดูกันว่าน้องแพรวปรึกษาพี่กระแตพี่กระแตจะว่าอย่างไงมาครับสาม สอง หนึ่งเริ่มภารกิจ
พี่แต่ ช่วยแพลดูนี่หน่อย ญาติส่งมา
เริ่มแล้วครับแพรวเรียกพี่กระแตมาช่วยดูครับจากสามแบนเนอร์ที่เราทำเตรียมเอาไว้
ญาติส่งมา
ไม่เชื่อถือสักอันนะพวกมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละ
แล้วพี่กระแตเนี่ยเก่งมากเลยนะครับดูออกแต่แรก
มอไซค์ไปเข้ายังง่ายกว่าเลย
เข้าคืออะไรอะ
ไปรีไฟแนนซ์ไง
พี่กระแตพยายามอธิบายการกู้วิธีอื่นๆให้นะครับ
เขาไปทำอะไรมาเขาถึงจะต้องใช้เงินแสน
เขาเรียกว่าอะไรอะไปเขียน ค้ำให้คนอื่น
ก็ต้องให้ทนายคุยตามกฎหมายมันเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา
พี่กระแตรู้ถึงกฎหมายด้วยนี่น้องแพรวจะหลอกได้ไหมเนี่ยงานเนี้ยกลายเป็นว่าภาระหนักอึ้งอยู่ที่น้องแพรวแทนแล้วนะ มาต่อกันที่พี่คนถัดไปครับที่น้องแพรวไปขอคำปรึกษานะครับ
แพลไม่รู้จะกู้ที่ไหนดีแต่ว่าแพลอ่ะดูดูมาสามที่แล้วค่ะ
มันเป็นในระบบอะหรือว่านอกระบบต้องดูดอกเบี้ยมันเลย
มันเหมือนเป็นเป็นแอปอะค่ะ
คือพี่ไม่รู้เลยเพราะว่าพี่ไม่เคยกู้พวกนี้เลยเพราะว่าพี่ทำ ของธนาคารอย่างเดียวอะ แล้วเรามีบัตรอะไรพวกนี้ไหมไม่เคยทำเลยใช่ไหม
อืม ไม่ไม่เคยทำเลย
พี่ว่าทำทำบัตรดีกว่านะ
ถามถึงการสมัครบัตรกับธนาคารแล้วนะครับ
กดเข้าไปแล้วเขาให้กรอกข้อมูลมีให้กรอกชื่อ วันเดือนปีที่อยู่หมายเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเลขบัตรประชาชนแล้วก็เงินเดือน
มันก็เสี่ยงนะบัตรประชาชนเราเขาเอาไปทำอะไรอย่างอื่นเราก็ไม่รู้ไง บางทีเขาเอา รูปเราอะมาทำบัญชีม้าอะไรพวกนี้ได้ไง
เดี๋ยวเอาไปทำเป็นบัญชีม้าเออพี่เขารู้จริงนะครับเนี่ย แต่น้องแพรวของเรายังมีเหยื่ออีกหลายคนให้ลุ้นครับวันนี้มาถึงพี่แตนฝ่ายบัญชี มาปรึกษาถูกคนเลยนะครับเนี่ย
ไม่แนะนำให้ไปแบบนั้น ไปวิ่งหาแบงก์โดยตรงดีกว่า ผ่อนสองปีสามปีอะไรอย่างเงี้ยสี่ปีห้าปีก็มี
แนะนำเป็นสถาบันทางการเงินมาเลยครับเห็นไหมครับมีแต่คนไม่แนะนำให้กู้แบบนี้จริงๆนะครับเนี่ย
เขามีให้ add ไลน์อะแล้วแบบว่า
เราไม่ add ไลน์
พอบอกว่า add ไลน์โดนห้ามทันทีเลยครับ
ยกเลิกไป แล้วก็บล็อกไปเลย
แล้วบอกว่าให้บล็อกทิ้งเออวิธีนี้คือถูกต้องมากครับ ต่อมาคนที่จะโดนคือน้องนัทเพื่อนน้องแพรวครับ
เขาว่าเขาจะกู้ อืม มันมีสามสามอันนี้ อันไหนมันน่าเชื่อถือ
น้องแพรวให้น้องรัฐช่วยเลือกแล้วครับว่าจะให้กู้อันไหนดี
อันนี้อาจจะน่าเชื่อถือกว่าเพราะว่ามัน มีรายละเอียดบอกเยอะอยู่เหมือนกัน
อ้าวน้องนัทแนะนำว่ามีอันที่น่าเชื่อถือแล้วครับเป็นไปตามแผนเลยต่อมาคือกรอกข้อมูลครับ
ให้กรอกชื่อวันเดือนปัจจุบัน
อือฮึ
เลขบัตรประชาชน ลอง
น่าลองลองกรอกดูก่อนก็ได้นะ
น้องนัทขอให้ลองกรอกดูก่อนซะด้วย
เดี๋ยวนัดถ่ายเขากับอันนี้ให้หน่อยบัตรประชาชน
ได้
น้องนัทจะยอมให้ถ่ายรูปกับบัตรประชาชนด้วยเอ๊ะมันไม่เอะใจเลยหรือไงฮะ
มันมีให้ add ไลน์ด้วยอ่ะ
ให้ add ไลน์เพื่อไปคุยต่อ
ปกติมัน มันมี add อยู่ใช่ไหมให้ add ไลน์
อันนี้แหละครับ ตัวหลอกเลยครับ สถาบันให้กู้เงินจริงๆเนี่ยเขาไม่มี add ไลน์มานั่งคุยกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะครับ อยู่ข้างๆทุกขั้นตอนแต่ไม่เอะใจอะไรเลยครับน้องนัท ได้รับการอนุมัติจริงครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แต่เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นครับ
อยู่ๆเขาก็บอกว่ารบกวนลูกค้าเช็คธนาคารด้วยค่ะทำไมระบบจ่ายไม่พบปลายทาง
อืม ไม่ครบใช่ไหม
ทางผู้ให้กู้แจ้งว่าน้องแพรวเนี่ยใส่เลขยืนยันผิด
เขาบอกว่ายอดที่โอนเพื่อปลดล็อก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่เดี๋ยวกู้เงินมันมันมีเราจะต้องโอนไปก่อนด้วยเหรอ
นั่นสิ
เอาละครับ น้องนัทจะแนะนำเพื่อนยังไงบ้างเนี่ย ก่อนที่พี่กระแตจะห่วงน้องแพรวไปมากกว่านี้ เราขอเฉลย
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Tic Tac Tech เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี
พี่กระแตงงจริงๆด้วยครับ ดูหน้าเขา
จุดไหนอะพี่ทำให้พี่รู้สึกว่าแบบเอ้ยอย่างนี้มันไม่ได้นะ มันเพราะอะไรอะพี่
เพราะว่าพี่เคยโดนมาแล้วกรณีอย่างนี้พี่เคยเจอมาแล้ว
อ๋อ พี่เขาเคยโดนมานี่เอง
คือเลขบัตรประชาชนมันสามารถไปแปล
อืม
เป็นเงินของเขาได้
สวมมงกุฎให้พี่หน่อยพี่รอดพ้นจากการถูกหลอกออนไลน์ไม่สำเร็จนะครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
พี่กระแตรู้เท่าทันเรื่องการกู้เงินออนไลน์แบบไว้ใจได้เลยอ่ะ เฉลยครับ ไม่ถูกหลอกครับ
ปัดโถ
ไปฟังสัมภาษณ์กันครับ
มีจุดไหนบ้างไงที่พี่คิดว่าน่าสงสัยมาก
แต่ตรงถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยแหละผมว่ามันไม่ควรเลยมันมันอันตรายมากถ้าเกิดมันหลุดออกไปภายนอกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาไปทำอะไรบ้าง
โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอ
ครับ
สวมขออนุญาตนะพี่สวมมงกุฎว่าพี่เป็นผู้ที่ไม่ถูกหลอกครับผมโอ้โหสุดยอดครับ
สมควรเลยครับ
เฉลยพี่บัญชีหน่อย อ่า ไม่โดนหลอกอีกหนึ่งครับ รับมงไปเลยครับพี่ครับ สมแล้วที่เป็นบัญชีอ่ะ
คนที่จะมีกู้เงินได้อะเขาจะต้องแบบขอเอกสารต่างๆขอขอที่มันเป็นหลักประกันชัดเจนแต่พวกนี้ก็คือเขาจะแบบง่ายๆอะไรเงี้ยเราต้องเอ๊ะนิดนึงว่าทำไมพวกนี้ถึงจะง่ายจังเราถึงได้เงินจากคนอื่นเขาง่ายๆเหรออะไรประมาณเนี้ย
น้องนัทเป็นไง
ยินดีด้วยนะครับคุณผู้โชคดีที่ถูกแก๊งกู้เงินออนไลน์เถื่อนหลอกสำเร็จแล้วครับผมโอ้ขออนุญาตนะครับ
ไปฟังน้องนัทหนึ่งเดียวที่ไม่ห้ามน้องแพรวให้กู้เงินกันดีกว่าครับ
ที่มาเอะจริงๆคือตอนที่ใช้โอนเงินปกติแล้วการการการกู้เงินอ่ะจะไม่มีการแบบว่าโอนเงินเพื่อแบบว่ายืนยันหรือทำอะไรก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มาเอะใจตอนนี้แหละ ตอนจะให้โอนเงินน่ะ ยังรอดน่ะ ฟังจากเหตุการณ์จำลองของภารกิจที่เกิดขึ้นครับ จะเห็นว่ามิจฉาชีพมีเทคนิคการหลอกล่อเราแบบเยอะมาก เราไปถามผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ผู้ร้ายจะพยายามคิดถึงคำที่เหยื่อมักจะค้นหา ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ไปตรงใจเข้าทางผู้ร้ายเนี่ย ad โฆษณาที่เป็นมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขึ้น ซึ่งจะขึ้นอยู่อันดับต้นๆ เพราะว่ามิจฉาชีพจ่ายเงินให้กับแพลตฟอร์ม ในเรื่องของการกู้เงินนะครับอยากให้คิดง่ายๆว่าแบงก์ต้องการการยืนยันตัวตนคือมีคนจริง มีการเจอหน้ากันจริงๆ มีการยื่นเอกสารจริงๆ จะไม่มีที่ไหนจะมีการปล่อยกู้ในลักษณะที่การแค่เป็นการ add friend แล้วก็ให้ยืมเงิน อย่างนี้จะไม่มีเด็ดขาดครับอยากจะแนะนำวิธีการป้องกันก่อนนะครับโดยไปที่ บี โอ ที License Check ไปดูในเว็บไซต์ที่เรากำลังจะไปกู้เงินเขา แล้วก็ที่ตั้งของบริษัท ซึ่งทุกเว็บต้องมีนะฮะถ้าเกิดไม่มีนี่ใช้ไม่ได้เลย อันนี้คือของปลอมแน่นอน แต่ถ้ามีแล้วมันก็จะมีขึ้น status ว่าเป็นเว็บไซต์ที่สามารถให้บริการอะไรได้บ้าง เช่นรับฝากเงิน หรือว่าให้กู้ยืมเงิน มันจะมีอยู่สองแบบ และสถานะจะต้องขึ้นคำว่าคงอยู่ ถ้าเป็นสถานะสิ้นอายุอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ เกิดว่าเราหลงเข้าไปคุยและโอนค่าธรรมเนียมไปให้มิจฉาชีพแล้ว เราต้องรีบโทรศัพท์ไปยัง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็คือศูนย์ เอ โอ ซี ศูนย์นี้ก็จะทำหน้าที่ในการประสานงานได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะทำให้ตัวเงินเรายังอยู่ในระบบนะถ้าเงินเรายังอยู่ในระบบ หมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้คืน ต่อมาในส่วนอื่นๆก็คือนึกย้อนกลับไปในครั้งแรกว่าเรา search ด้วยคำว่าอะไร ไล่ cap คำที่เราค้นพบ ภาพที่เราเห็น ลิงก์ที่เรากดเข้าไป จนถึงสุดท้ายคือตัวสลิปการโอนเงิน เราก็จะเอาทั้งหมดที่ไล่ตามลำดับเนี่ยเก็บรวบรวมเพื่อส่งตำรวจ บางกรณีที่เหยื่อเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกไปแล้ว และเราก็ยกเลิกการกู้เงินไป แต่มิจฉาชีพเนี่ยอาจจะมีการโต้ตอบกลับมาว่า หากว่าเรามีการยกเลิกจำเป็นจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายแบบนี้นะครับจะไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดนะเหมือนเราไปขอกู้เงินตาม non-bank ตามพวกบัตรเงินสดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการสอบทานเราว่าตกลงเนี่ยเรายินดีไหมแล้วเขาใช้เซ็นสัญญานะถ้าเกิดเราขอยกเลิกเขาก็จะไม่ได้มีการเก็บค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นครับ
แค่มีปัญหาการเงินจนต้องกู้ก็ลำบากอยู่แล้ว พวกมิจฉาชีพยังมาหลอกซ้ำให้ช้ำใจไปอีก แหล่งเงินกู้ออนไลน์อันไหนคือของปลอมที่ย้อมแมวมา วันนี้เรามาสังเกตกันดีกว่าว่ามีพิรุธยังไง เริ่มต้นที่เวลาเราใส่ข้อความค้นหาเกี่ยวกับการกู้เงินในเว็บไซต์ที่ให้บริการค้นข้อมูล มักจะมีเว็บกู้เงินออนไลน์ขึ้นมาในหน้าค้นหาเป็นเว็บแรกๆ เพราะเว็บไซต์กู้เงินออนไลน์ปลอมพวกนี้จะใช้วิธียิงโฆษณามาดักเราเอาไว้ แล้วถ้าเราเข้าไปในหน้าเว็บไซต์จะดูสมจริงมาก บางครั้งจะมีโลโก้ธนาคารของจริงให้ดูน่าเชื่อถือ พอเข้าไปภายในเว็บจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว หากมีการให้ไปพูดคุยผ่านทางไลน์ต่อเนี่ย อันนี้เป็นเว็บไซต์กู้เงินปลอมอย่างแน่นอน เพราะว่าแหล่งกู้เงินที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ หรือว่าได้รับการยินยอมจากธนาคารแห่งประเทศไทย จะไม่มีการให้กู้ยืมโดยคุยผ่านแชทไลน์อย่างเด็ดขาดรวมถึงถ้ามีการให้เราโอนเงินมัดจำมีค่าดำเนินการล่วงหน้า มีค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายก่อน หรือข้ออ้างต่างๆให้เราโอนเงินไปก่อน ถึงจะอนุมัติการกู้ยืมเนี่ยให้รู้ไว้เลยครับว่านี่คือวิธีการของมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราหลงเชื่อโอนเงินไปก่อน มิจฉาชีพก็จะปิดช่องทางการติดต่อทั้งหมด แล้วก็เชิดเงินหนีไปตามระเบียบ แอปกู้เงินเถื่อนหลาย ๆ แอปครับ อาจเป็นแบบที่ไม่ได้อยู่ใน store มันจะมาในรูปแบบของไฟล์จุด เอ พี เค ให้เราเนี่ยดาวน์โหลดลงเครื่องมาเอง แบบนี้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าแอปกู้เงินเถื่อนชัวร์ที่สำคัญการโอนเงินผ่านบัญชีบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่บัญชีบริษัท หรือว่านิติบุคคล เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การกู้เงินที่ถูกกฎหมายครับ เพื่อความชัวร์เช็คแหล่งกู้เงินออนไลน์ก่อน โดยสอบถามไปที่สายด่วน หนึ่งสามห้าเก้า หรือเช็คแอป และก็เว็บกู้เงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หากต้องการร้องเรียนหรือว่าปรึกษาครับให้โทรที่ หนึ่งห้าเก้าเก้า อันนี้คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ อย่าหลงเชื่อและก็อย่าดาวน์โหลดแอปที่ไม่น่าไว้วางใจเพื่อความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีกันนะครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เพิ่งเลิกงานกันมาใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ คือพวกเราสองคนทำงานเกี่ยวกับ financial อะครับ เกี่ยวกับตัวเลขทางการเงินนะครับ ก็คือเวลาจะได้เงินเนี่ยก็คือแบบบางครั้งก็มีแบบขับรถไปหาลูกค้าบ้าง แล้วก็บางครั้งก็ถ้ามันใกล้ก็เดินไปหาลูกค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
คือเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับเราต้องลงไปคุยกับลูกค้าเองไม่ว่าจะขับรถไปหรือเดินไปเนี่ยมันก็ต้องใช้เสียงเพื่อคุยกับลูกค้า เฮ้ย เมื่อไหร่เจ๊จะคืนเงินอ่ะฮะ นี่ต้นทบดอก ดอกทบต้นแล้วมั้ง ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่
แต่ที่รู้ๆวันนี้เจ๊จ่ายมาก่อนเลย สองพัน
ไม่มีจริงๆจ้ะพรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็ไม่มีคำว่าไม่ได้ด้วย เอ้า
ไม่มีจ้ะ
เอามานี่
ไม่เลย
อืม
งานผมอะก็พูดเยอะเหมือนพวกพี่แหละครับ
เอาเหรอเอาเอาแล้วนี่เราทำงานอะไรอ่ะ
โอ้ยงานผมอะเกี่ยวกับการเงิน financial อะครับพี่เหมือนพวกพี่เลย
ก็ว่าแล้วเห็นแล้วหน้าถูกชะตาเนี่ยดวงสมพงษ์กัน
เออขอบคุณพวกพี่ๆมากครับคือว่างานของผมเนี่ยจะเกี่ยวกับระบบ mobile banking ด้วยส่วนมากก็จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ต้องใช้ทักษะในการเจรจาต่อรองพูดคุยกับลูกค้าเหมือนกันครับพี่ สวัสดีครับคุณโอภาสผมโทรมาจากธนาคารไทยออมแบงกิ้งนะครับยินดีด้วยนะครับคุณเป็นลูกค้าที่ได้รับรางวัลพิเศษจากธนาคารของเราสามารถกู้เงินโดยปลอดดอกเบี้ยยาวนานสามสิบปียอดกู้สูงสุดมากถึงสองล้านบาทคุณโอภาสสนใจรับสิทธิพิเศษนี้ไว้ไหมครับ
ฮะสองล้านปลอดดอกเบี้ยสามสิบปี
ใช่ครับหากคุณโอภาสสนใจรับโอกาสพิเศษนี้กรุณาโอนเงินมาเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ต้องการจะกู้แล้วทางธนาคารจะรีบโอนเงินจำนวนที่ต้องการให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณโอภาส พร้อมโอนตอนนี้เลยไหมครับ
ให้โอนเลยเหรอครับ
ครับ
งานพวกเราเนี่ยมันก็เหนื่อยๆกันนะก็ถ้าน้องชายมีแรงก็ทำทำไปนะ
ครับพี่ใช่ครับ ผมก็ว่า จะตั้งใจทำงานเก็บเงิน summer เนี่ย จะให้รางวัลตัวเองจองทริปไปเที่ยวต่างประเทศซะหน่อย
โอ้ยไม่ต้องจองแล้วทริปต่างประเทศอ่ะเดี๋ยวอีกสองวันจะพาไปทัวร์ฮ่องกงรับรองบันเทิงแน่ นี่ก็มิตรนั่นก็มิตร จะผูกมิตรกันว่างั้น คุยกันเบาๆได้ไหม
อ๋ออ๋อก็คือผมผมเห็นน้องเขาเหงาอะครับผมผมอยู่สองคนก็เลยชวนเขาคุยครับ
โอ้ยไม่เหงาหรอกเดี๋ยวก็มีเพื่อนแม่ทยอยกันมาอีกเพียบ
เอ่อคือผมขอน้ำเพิ่มอีกสักขวดหนึ่งได้ไหมครับจ่า
โอ้ยได้กันไปครบแล้วนี่ พอแล้ว แล้วก็คุยกันเบาๆด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจครับจ่าโอ้ย น้ำขวดเดียวก็ไม่ได้ขี้ห่วงด้วย
นี่แหละครับจุดจบสุดท้ายของแหล่งกู้เงินผิดกฎหมายต่อให้จะหลอกลวงเก่งแค่ไหนเนี่ยก็หนีไม่พ้นต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นแหละครับพวกมิจฉาชีพแหล่งกู้เงินออนไลน์เถื่อนเนี่ยมักใช้แรงจูงใจที่น่าสนใจแล้วก็คำโฆษณาชวนเชื่อมาดึงดูดคนที่ต้องการใช้เงินอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจกู้เงินเนี่ยควรจะศึกษารายละเอียดให้รอบคอบแล้วก็เลือกกู้เงินจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับจำไว้เลยครับอะไรที่ได้มาง่ายๆหรือว่าข้อเสนอที่มันดีเกินไปเนี่ยมันมักจะซ่อนกลอุบายที่น่ากลัวอยู่เบื้องหลังครับแล้วอย่าลืมแวะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์การกู้เงินออนไลน์เพื่อเป็นการเตือนภัยแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับทาง Facebook Fanpage Tic Tac Tech เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีครับสัปดาห์หน้านะครับใครที่ชอบดูชอบแชร์คอนเทนต์ตลกขบขันของเด็กๆเนี่ยอย่าพลาดนะครับเพราะว่าเราจะมาเจาะลึกกันว่าการนำเด็กๆเนี่ยมาสร้างเป็นคอนเทนต์มีอะไรที่น่ากังวลใจกันบ้าง เพราะเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องเล็กรู้จักใช้อย่างเดียวไม่พอต้องรู้เท่าทันด้วยจะทันสมัยปลอดภัยทั้งครอบครัวแน่นอนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Tic Tac Tech เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีวันนี้สวัสดีครับ